วันนี้ว่าจะพามาทำเมนูสุขภาพส้มตำห้าสีค่ะ สีเขียวมะละกอ ถั่วฝักยาว สีแดงมะเขือเทศ สีเหลืองข้าวโพด สีส้มแครอท สีม่วงกะหล่ำปลีม่วง และวัตถุดิบเพิ่มความอร่อย ถั่วลิสง กุ้งแห้ง กระเทียม มะนาว และน้ำตาลค่ะ มาเริ่มจากตำกระเทียมกับพริกค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาล วานใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮังกวยนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เติมกุ้งแห้งลงไปและตำให้เข้ากันค่ะ เอาละพอเข้ากันแล้วก็เริ่มใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ตำให้ถั่วฝักยาวแตกหน่อยๆค่ะ เวลากินจะได้อร่อย จากนั้นก็เริ่มใส่ผักลงไปค่ะ เริ่มจากกะหล่ำม่วงแครอทข้าวโพด แล้วก็เส้นมะละกอค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักนิดค่ะ สุดท้ายก็คือมะเขือเทศค่ะ ไม่ต้องตำแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเละค่ะ เพิ่มรสชาติกันด้วยน้ำปลาสักนิดนึง บีบมะนาวลงไปอีกสักหน่อย ตบท้ายด้วยถั่วลิสงค่ะ จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำห้าสี น่ากินไหมเอ่ย ทั้งอ